ป๊ารู้จักเต่าไหม
รู้สิ ใครๆก็รู้จักเต่าทั้งนั้นไม่มีใครไม่รู้หรอก
แล้วป๊ารู้ไหมเต่าอะไรพ่นไฟได้
ฮะ คำถามแบบนี้ก็เหรอ เต่า เต่าเผ็ดอะ
ไม่ใช่
เต่ามังกรไปมังกรมันพ่นไฟได้ไง
มันมีที่ไหนกันล่ะป๊า
เต่าภูเขาไฟไปมันอยู่แถวนั้นมันร้อนมันน่าจะพ่นไฟได้แหละ
อันนี้ก็ไม่มีจริงเหมือนกันนะป๊า
ยอมจะได้จบไป
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เต่าแจ๊ด
โว้เขามีแต่เตาแก๊สไม่ใช่เต่าแก๊ส นี่พวกคุณรู้ไหมสรรพนามที่พวกผู้หญิงใช้เรียกผู้ชายเป็นยังไงกันบ้างลองมาดู พี่
พวกแข็งแต่ไม่รวย
ป๋า
พวกรวยแต่ไม่แข็ง
ลุง
พวกไม่แข็งแล้วก็ไม่รวยด้วย
เฮีย
พวกทั้งรวยแล้วก็แข็งด้วย
มิน่าล่ะ คนที่เรียกลุงอ่ะ มักมีแต่คนโกรธ
ฮัลโหล โจใช่ไหมลูก ตาประเสริฐเขาบอกว่าแกจะไปบ้านนอกหลายวัน เงิน1,000ที่ยืมไปเนี่ยยังไม่สะดวกคืนนะ
ครับโอเคครับยาย
ยังไงเนี่ยแกก็ไปเอากับนางฝนลูกสาวของตาประเสริฐก่อนนะ
เอาจริงดิผมเล็งมานานแล้วคนเนี้ย1,000นี่คุ้มเกินราคาของดีจริงนะเนี่ย
เดี๋ยวลูกวางสายไปซะเถอะ ให้ไปเอาเงินจะไปเอาอะไรเขา
เฮ้ยแก ใครมันเป็นคนมาบอกว่าดื่มกาแฟไม่ใส่เลยดีที่สุด
ดีสิ เรื่องจริงนะ เขาทำวิจัยกันออกมาแล้วด้วย
ดื่มแบบไม่ใส่อะไรเลยแล้วดีจริงอ่ะทำไมฉันโดนตำรวจจับวะ
ฮะ แล้วแกไปทำอีท่าไหนวะ ถึงโดนจับเนี่ย
ก็ฉันนั่งกินกาแฟที่สตาร์บัคอ่ะ พอได้กาแฟมาเสร็จใช่ปะ ฉันก็ถอดเสื้อผ้าออกมา กางเกงในก็ถอดออกฉันก็ไม่ใส่อะไรเลยไง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ตำรวจมาจับเลยไม่รู้ใครโทรแจ้ง
โอ้ยของแกมันก็สมควรแหละ ไอ้ที่ไม่ใส่อะไรเลย มันไม่ใช่แบบนี้ แกมันไม่ใส่เสื้อผ้า ก็สมควรโดนจับแล้วล่ะ